ฮะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันมีแล้วเหรอ คุณเคยประสบปัญหานี้หรือไม่ ประสบปัญหาที่คุณคิดอยากจะดูเมืองบรูคเฮเว่น รอบๆ แต่คุณกลับมองไม่ได้ เพราะ มันไม่มีจุดที่สามารถมองให้เห็นด้านนอก มีวิธีการทำ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยกดตามตามผมนะ กดที่ตั้งค่า แล้วก็กดตรงคำว่ากราฟิกนะ แล้วก็ปรับเป็นที่สุดเลย ถ้าใครปรับไม่ได้ก็กดคำว่าอัตโนจากอัตโนมัติหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอัตโนมัติไม่รู้ ปรับเป็นด้วยตัวเองนะ ถ้าเป็นของภาษาไทย แบบนี้พอปรับเสร็จแล้วให้ทุกคนเนี่ย ไป spawn บ้านหลังที่หก ก็จุดตรงจุดเกิด ใกล้ๆจุดเกิดนะ ไป spawn หลังที่หกนะ อ่ะ แล้วก็เลือกเป็นบ้านสีแดงๆตรงนี้นะ เห็นไหมเห็นไหมบ้านร้านขายจักรยานอะ พอ spawn เสร็จแล้วใช่ไหม ให้ทุกคนอะเดินตามมาผม เดินตามผมมา แล้วกดปิดไฟให้หมดเลย กดปิดไฟทั้งหมดเลย ตามตามนี้นะ กดปิดไฟทั้งหมดเลยนะ กด กด กดให้หมดนะ ตรง ต้องปิดให้หมดนะทุกคน ต้องปิดให้หมด ต้องปิด ปิดยังไงก็ไม่ได้ให้ปิดให้หมดอ่ะ ตัวนี้ก็ต้องปิด ไฟสีแดงมันปิดไม่ได้ก็ช่างมันนะ ในห้องนอนก็ต้องปิดครับ ทั้งสองห้องเลย ปิด ปิด หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนให้ทุกคนกดตรงนี้นะ เนี่ยเนี่ยตรงนี้ เห็นไหม เนี่ยกดไป แล้วก็พิมพ์ตามผมนะ พิมพ์ว่า พิมพ์แบบนี้นะ หลังจากนั้นทุกคนเนี่ยกดตามผม แล้วก็เลือกสีขาวแบบนี้ เห็นไหม มันจะเป็นสีขาว จากนั้นให้ทุกคนกดออก กดล็อกบ้าน แล้วทุกคนเนี่ย ก็สปอน ม้าออกมา หนึ่งตัว ให้ทุกคนเนี่ยสปอนม้าตามผมนะ แล้วก็ขี่ม้าไป เอาบ้านออกไปด้วยนะ เดี๋ยวทุกอย่างแรกทุกคนต้องเอาที่อันนี้ออกไปด้วยนะ แล้วก็ขี่ม้า ขี่ม้า เออ ขี่ม้า ตายไปนะทุกคน เนี่ยเดินตามผมมานะ ย้ำนะทุกคนว่าต้องขี่ม้าเท่านั้นนะ ไม่งั้นทุกคนจะมองไม่เห็นมีวิวของเมืองนะทุกคน ทำตามผมนะ ตามตามผมนะ อ่ะเดินมาเดินมา อ่ะทุกคนเดินมาตรงนี้ เออตรงนี้ ตรงนี้ เดินไป แต่แล้วก็ขึ้นได้ ให้เราเนี่ยให้เราเนี่ยกดเดินประมาณนี้ กดเดินขึ้นไปบนช่องนี้ ถ้าใครมองไม่เห็นก็ให้เอาไฟฉายมาได้ มองไม่ได้วะ มาดิ อ่ะ กดเอาไฟฉายก่อนได้นะทุกคน เอาแล้วค้างอีกแล้ว ก็ตะกี้นี่เน็ตหลุดนะครับ ก็กว่าจะทำขั้นตอนตะกี้นี่เสร็จก็ต้องเป็นชั่วโมงครับ ไม่ใช่ไม่ถึงชั่วโมง ให้ทุกคนเนี่ยเดินหน้าตามต่อผมเลยนะครับ ถ้าทำขั้นตอนตะกี้นี่เสร็จแล้วแล้ว แล้วทุกคนเนี่ย มาดูมาดูอันนี้ต่อนะครับ ก็คือมันจะต่อคลิปกันนั่นแหละ ทุกคนก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ก็คือทำตามขั้นตอนตามผมเลย อ่ะ พอทุกคนขึ้นมาถึงตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ อ่ะ อ่ะปึ๊บ คนเนี่ย เดินอยู่ตรงนี้ แล้วก็กดลง แล้วทุกคนเนี่ยก็อยู่ในมุมมองที่หนึ่งได้ แบบนี้ทุกคนจะมองเห็นรอบเมืองเลยครับ เนี่ย ตรงนี้เขาตามไม่เป็นจุดความลับมากๆเลยนะครับ เราสามารถมองเห็นได้ เอ๊ะ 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 เราสามารถมองเห็นได้รอบเมืองเลยนะครับ เอ๊ะ เอาอีกแล้ว เราจะสามารถมองเห็นได้รอบเมืองเลยนะครับ เห็นเกาะที่ไว้สปอนบ้านไหมครับ ขนาดมันอยู่โคตรไกลเรายังมองเห็นเลยอะ น่ะ ตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นน่ะ มีคน เราจะเห็นได้ว่ามีคนสปอนบ้านกี่บ้านนะฮะ ถ้าอยากให้แบบว่าดูเหมือนแบบ ว่าเราเนี่ยเป็นแบบว่าอะไรอะ เป็นนัก สำรวจดูกำลังเป็นกำลังเป็นคนดูบ้านอยู่ก็ เอาไอ อันไหนอะไม่ใช่ เอานี่มา เออ อันนี้ อันนี้นะ เอาไปไหนแล้ววะ เอาวาง โอเค ก็จะเป็นวางนี้นะ สมมุติว่าออกมาปั๊บ ชมวิว อู้ เสียงดังมากเลย อู้ ดังมากครับ โอเค เราสามารถมองเห็นด้านหลังได้ด้วยทุกคน ภาพก็จะประมาณนี้ หลังจากนั้นน่ะ ให้ทุกคนน่ะ เอารถออกมา สปอนตรงนี้นะ อ่า ให้มันขึ้นประมาณนี้ แล้วให้ทุกคนเนี่ย กดยกหน้านะ แบบนี้ รถมันจะไหลไปเอง เห็นไหม เห็นไหม รถมันจะไหลไปเอง อ่า แล้วให้ทุกคนอ่ะ ขับตามผมมานะ ขับลงตรงนี้นะ อ่า เราพอยกหน้าใช่ไหม เราก็ขับไปเลย มันจะไหลของมันเอง อ่า อ่า เห็นไหมทุกคน รถเราจะแรงมาก ก็ จบคลิป จบข่าว จบทุกอย่าง จบไป
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยสัตว์มึงดีตรงไหนเหรอเก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยสดตีไอ้สัตว์